วันนี้ก็ตรงกับวันเกิดของผมพอดีนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะลงวันที่ ยี่สิบสอง มกรานะครับผม แน่นอนว่าวันเกิดของผมผมก็อยากทำอะไรดีๆกันบ้างนะฮะ และนี่ก็คือรถเข็นขายของอ่ะไม่ได้ขาย นี่คือรถเข็นแจกของด้วย ตูดอ่ะไม่ใช่ ด้วยตูดที่ไหน <laughs> นี่คือรถเข็นปันสุกนะครับผมผมก็จะแจกของเล็กน้อยๆนะครับ ไม่แพงมากนะครับ กับคนที่ขยันเล่นเล็กน้อยกับยอดการเล่นก็ประมาณขวามือฮะ กับรายการใหม่ครับผม แจกยกคลังฮะ แน่นอนว่าจะเป็นรายการที่ผมจะไล่แจกของของผมให้หมดคลังไปเลยนะครับ และที่สำคัญผมจะไม่เปิดเทรดนะครับผมผมจะไล่ อ่าขับไปแว้นแล้วก็หาคนที่ผมควรที่จะแจกนะครับ เช่นยอดยอดการเล่นที่แบบเยอะแต่ยังไม่มีตัวดีเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่อยากจะให้มีรายการนี้ต่อ หรือว่าอาจจะมีตัวละครที่แพงกว่านี้เนี่ย ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดไลค์และกด subscribe ช่องนี้นะครับผมผมก็อาจจะมีรายการแจกแบบตึงๆแบบนี้ต่อไปนะครับ และรอบนี้ก็อาจจะไม่ตึงมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ ราคาค่อนข้างน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นตัวแดงที่แบบเออ จับต้องง่ายอ่ะ แล้วก็ตัวเติมที่แบบใช้งานได้ง่าย ๆนะครับผมเราก็จะไปขับรถแจกกันเลยครับทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะแจกหมดคลังภายในช่วงเวลาอันรวดเร็วหรือเปล่า หรือว่า จะแจกแบบโอ้นี่คนนี้ก็คือเขามีตัวละครดีที่เล่นแล้วไง ผมจะวิ่งไปแจกและก็คัดคนแจกแบบตึงๆครับผมขั้นตอนแรกเนี่ย เราก็หาคนแจกที่ ที่แบบเป็นมือใหม่ที่แบบเล่นมาแล้วหลายรอบแล้วก็แว้นหนีก่อนตอนนี้คือข้างหลังเรามันตึงไงและนี่คือการขับเคลื่อนด้วยพลังตูดครับ <laughs> เอ้ยแว้นหนีแบบรวดเร็วติด เอาแหละครับท่านผู้ชมขั้นตอนแจกนั้นก็ง่ายดายนะครับเพียงมุมขวามือของเรานั้นก็จะมีผู้เล่นที่มีรอบเล่นค่อนข้างน้อยนะฮะ เออใช่เราจะแจกผู้เล่นใหม่ก่อนนะครับในวิดีโอนี้นะฮะส่วนคลิปต่อไปผมไม่รู้จะแจกยังไงเหมือนกันนะครับใครมีข้อเสนอดี <laughs> ขับซนไปเรื่อยเลยนะครับโอ้โหดีๆหน่อยดิน้องพี่จ้างมาแพงนะเนี่ยโอ้ตอนนี้คนขับของเราอาจจะมึนๆเล็กน้อยนะฮะขั้นตอนแรกนะครับเราก็หาคนแจกนะฮะแน่นอนก็จะมีประมาณนี้นี่ไงรายชื่อเราก็จะพิมพ์หาในนี้นะครับผมผมก็จะสุ่มเทรดลงไปครับปี เนี่ยฮะพอเขารับเทรดปุ๊บเราก็แค่ทำการใส่ไปเดี๋ยวเราไม่ได้จะแลกนะครับ ก็คือกฎในการแจกของเรานั้นเราจะไม่พิมพ์หรือก็คุยกับเขาเลยนะครับก็คือเราจะเดี๋ยวเราจะแจกแบบเราเรามาดู reaction ไงแต่ตอนนี้เราไม่ได้ดู reaction ไงมันเหมือนกันแลกอะเอาจริงๆนะผมจะเข้าไปแจกเขาต่อนะครับจนกว่าเขาจะได้ของผมแบบฟรีๆนะฮะนี่ไงให้เขาจะแลกอย่างเดียวเลยผมจะแจก ตอนนี้ ผมจะแจกนะเขาจะแลก เฮ้ย no อะไรเล่าจะแจกเฮ้ยนี่แหละครับในการแจกแบบคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะฮะ reaction เขาจะประมาณนี้ <laughs> ผมจะแจกผมก็จะถือจื้อจื้อเทรดลงไปนะครับผมนี่แล้วก็มาดูกันเออนี่แหละครับผมมันต้องรับกันอย่างนี้และ reaction ของเขาก็จะไม่เห็นนะจริงๆเราจะดู reaction เขายังไงวะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ผมจะไม่ดูรอบเล่นแจกแล้วผมจะแว้นไปหาเขาตรงหน้าแล้วก็แจกเขาตรงหน้าเลยนะครับไปแว้น <laughs> แว้นหาตรงหน้าเลย เอาแหละครับท่านผู้ชมเราก็เปลี่ยน reaction การเรียนการแจกแบบใหม่นะฮะเพียงแค่คลิกเข้าไปที่ตัวละครนะครับนี่แล้วก็ไล่ดูชื่อนะครับว่าเราจะแจกคนไหนฮะประมาณนี้ นี่แหละครับการแจกแบบสุดตึงของเราครับเราก็แค่นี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 ่แบบเนี่ยฮะเราก็จิ้มไปที่เขาเขาไม่มีตัวละครดีๆเล่นใช่ไหมเราก็หาหาชื่อของเขานี่นี่สิบเยียนะฮะสิบเยียเราก็ทำการ search ไปเลยนี่เราเห็นแบบจริงๆเลยนะเขาไม่มีตัวละครเล่นแบบจริงๆเราก็จะได้เห็น reaction ของเขาครับนี่เราก็ทำการกด trade ไปเลย เขาก็จะงงๆนะฮะแล้วก็ทำการปุ๊บกดแดงแรกไปเลยฮะ เอาละครับงงตอนนี้กดเอ้า อาหาแลกตัวเงินฟักทอง <laughs> ไม่ได้หาแลกครับน้องพี่ให้เลยฮะเฮ้ยงงครับเราก็ทำการขับแว้นออกมาแล้วก็แว้นกลับไปครับผมไอ้คนขับดีๆหน่อยดิโอ้ คนขับไม่ดีเลยนะขับเคลื่อนด้วยพลังตูดนี่มันไม่ตึงเลยตายเถอะเราต้องเติมน้ำมัน <laughs> ต้องเติมน้ำมันเพิ่ม เดี๋ยวนะนี่ เอฟ ซี โอ้โหดูดิตัวละครแบบจัดเต็มมากเลยครับ เอฟ ซี นี่โอ้ยตัวละครนี่มันสร้างใหม่มาแบบไหน <laughs> เฮ้ยเราต้องแจกคนที่มีความพยายามเล่นนะฮะและไม่มีตัวดีเล่นสักทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แว้นต่อไปครับ เรามากลับดู reaction เขาฮะว่าเขาจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวแว้นกลับมาจิ้มจิ้มแต่ละตัวครับ เฮ้ยนี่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 ตอนนี้มี godly หนึ่งล้านตัวครับตัวละครเขาก็อาจจะไม่ดีมาก search เลยเราก็ search หาชื่อเข้าไปครับ นี่ฮะคนไหนวะคนนี้ใช่ป่ะเฮ้ยไม่เปิด trade ว่ะเฮ้ยพวกเขาติด trade อยู่วะ อันนี้คือเขา trade ไม่ได้ครับเงยงงเฮ้ยอยู่เฉยก็ได้แดงใหม่ฟรี <laughs> เนี่ยฮะ reaction แบบมึนๆนี่มัน reaction หรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าเราควรที่จะแจกแบบใหม่แบบใส่ไข่งงแบบพิเศษตรงไหนสนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะสไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบเออผ่านแบบมือโปร ผ่านแบบมือโปรแล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบเออฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับคือโหมดระดับยากเฉยๆอ่ะ แล้วก็นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสียเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันทีซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับกับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ไอ ดี ฮะ ไอ ดี ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้าบิวปกรณ์ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลย เอาเลยฮะและรอบนี้เราก็จะไปแว้นแจกต่อครับผมแต่ตอนนี้ผมช็อกกับตัวละครที่อยู่ตรงหน้านะฮะตึงขนาดนี้เลยเหรอพี่ผมก็ทำการแว้นต่อครับนี่เราจะหาคนแจกครับนี่มีตัวละครเล่นพอสมควรครับไล่จิมไปฮะเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ชื่ออะไรนะ เราก็ไล่พิมพ์ชื่อไปครับ A I I อะไรสักอย่าง A I I นี่มาแล้วฮะ เราก็ทำการเทรดไปที่เขาครับแต่เขาไม่ได้เปิดเทรดเฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิดเมื่อกี้เขาเทรดอยู่นะครับเราก็ส่งเทรดไปครับผมส่งเทรดไปรัวๆจนกว่าเขาจนกว่าเขาจะรับรักผมเออไม่ใช่จนกว่าเขาจะรับรักเทรดพุ้ยรับรักผมอะไรรับรักเทรดมาแล้วได้แล้ว แล้วผมก็เทรดได้แล้วแล้วก็ปุ๊บปั๊บไปแบบรวดเร็วหนึ่งสองสามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เทรดเลยนี่งงงงเฮ้ยเอ้ารับแบบงงงครับอือหือเอาละครับมีปฏิกิริยาอะไรหรือไม่ไม่ไม่มี <laughs> ผมก็ทำการแว้นไปหาคนที่กำลังเข้าเล่นครับนี่คนนี้คนนี้เฮ้ยเอ้ยลูกพี่กลับมาก่อนกลับมาก่อนเอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนอืมตอนนี้คนลุมเต็มเลย <laughs> ลูกพี่ ไปมาก่อนทีนี้เขาน่าจะว้าไปแล้วเขาจะงงเฮ้ยอะไรกับพี่พี่อะไรกันครับเนี่ยคนเยอะจังเลยเอ้ยกลับมาก่อนเราไม่น่าทันแล้วเขาน่าจะว้าไปแล้วแหละแมว แมวหายไปแล้ว <laughs> แจกไม่ทันฮะ อ่ะไม่ใช่แจกไม่ทันไม่ทันได้แจก What the fuck นี่มันอะไรกันเนี่ย เราก็ทำการที่จะวิ่งไปหาผู้โชคดีรายต่อไปครับ เฮ้ยแต่ข้างหน้าเราอยากได้อะไรนะเขาอยากได้ ยู ที ซี เหรอ เราก็นะฮะมอบ ยู ที ซี กับเขาไปเลยครับผมผมไม่รู้ว่าคนนี้เขาจะหลอกต้มผมหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเขาอยากได้ ยู ที ซี ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ให้นะฮะ ยู ที ซี มาเราก็เทรด ยู ดี ซี ให้เขาไปเลยครับผม เป็นไง ของจริงส่วน reaction นั้นไม่มี <laughs> เพราะเขาขอเราก็ให้นะฮะ ปึ้มเรียบร้อยไปต่อเร็วนะด้วยพลังแห่งเอ้ยนี่คนนี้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 ก็น่าแจกครับไม่มีตัวละครดีๆเล่นอย่างนั้นเหรอ นะฮะคนนั้นก็น่าแจกอยู่นะครับแต่แจกไปยังวะลืมกันเข้ามาตรงนี้ครับ โอ้โห ตัวละครดีนะเนี่ยให้ตายเถอะตึงๆเลยแล้วฝั่งดูนี้เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีบกร บีบกรกลับมาก่อนหรือว่ามีตัวละครดีเล่นอยู่นะแต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่ทันแล้วครับลาก่อนบีบกร เขากำลังหายไปครับ <laughs> เมียวหายไปแล้ว เราก็ทำการไลฟ์แจกต่อไปครับกับบุคคลคนนี้ที่มีกอดวี และบุคคลคนนี้น่าแจกมากๆเลยครับผมเราก็ทำการพิมพ์ชื่อเข้าไปเลยครับเขาน่าจะกำลังมึนๆอยู่นะฮะเออแจกคนมึนๆเนี่ยแหละที่เออพิมพ์ผิดหรือเปล่าวะใช่ปะเนี่ย เอ้ยติดเทรดติดเทรดเราก็ทำการเทรดได้ก็ไปแบบรัวๆรับรับรับทีรับทีนะครับนี่คือการตื้อแจกไม่ได้ทางการตื้อเทรด <laughs> ตื้อแจกนะครับตื้อแจกเอ้ยรับหน่อยนี่รับแล้วรับแล้วมาแล้วครับผมผมก็ทำการปุ๊บปั๊บไปแบบรวดเร็วหนึ่งสองสามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอาแล้วงงงงงงไอ้ส่งมาทำไม ไม่ได้จะแลกจะแจกส่งมาทำไมดิเฮ้ยอ่าถ้าให้มาขนาดนี้เราต้องใส่จัดหนักจัดเต็มกว่าเดิมครับนี่ใส่ไปเยอะๆเลยตัวนี้ไปด้วยเอาคืนไป <laughs> เอาคืนไปให้หมดนี่ใส่ไปใส่สุดเอาเอาให้หมดเลย นี่แหละครับในการแจกที่แท้จริงครับ โอ้โหการเทรดที่ขาดทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ <laughs> ไม่ขาดก็บ้าแหละไปตายเถอะและตอนนี้ครับผมก็ขับเคลื่อนด้วยพลังตูดของผมเพื่อหาคนต่อไปครับนี่คนนี้มันตึงให้คนนี้มันก็ได้นะเนี่ยมีตัวละครดีประมาณหนึ่งตัวครับก็คือกอฟรีนะครับเฮ้ยจะไปไหนนายกลับมาก่อนนายอย่าเพิ่งไปแล้วก็ทำการขับรถตามครับแล้วก็พิมพ์ชื่อหาเขาไปเลย คนไหนวะคนคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดชื่อ เนี่ยคนนี้ป่ะ แล้วก็ทำการเทศหาเขาครับเขาจะรับไหม เขารับทีหรือเขาไม่รับรับหน่อยรับไหมเอ้ย ตอนนี้ก็ไล่เทศไปหาเขาแบบรัวๆครับแต่ก็ยังไม่รับสักทีอ่ะ รับทีพะหนุ่มหรือว่า หรือว่าเขาสลบไปแล้วเมื่อกี้เขาเพิ่งเดินเขาจะสลบได้ไง แต่เขาไม่รับเทรดแล้วเนี่ยเดี๋ยว หรือว่าเขาเขาเขาติดเทรดอยู่เหรอตอนนี้เขาติดเทรดอยู่แต่เขาเขาเขาเออเอ้ยได้แล้วยังปฏิเสธเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้มันเทติด ตอนนี้มันเตะไม่ได้ไม่นะ เราไม่สามารถที่จะแจกคนนี้ได้อย่างนั้นเหรอเมื่อไม่ได้รักความพยายามครับผมจะทำการตื้อเทรดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะรับรักผม ตื้อตื้อเท่านั้นที่ครองโลกขี้เกียจแล้วขี้เกียจตื้อแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ fuck ไม่ได้เลยว่ะตอนนี้ตื้อของผมไม่สำเร็จครับผมก็เลยทำการที่จะไล่หาคนต่อไปฮะคนนี้ก็น่าแจกเหมือนกันนะเนี่ยไม่มีตัวเล่น ใช่ไหมครับน้อน ผมก็เลยทำการที่จะพิมพ์ชื่อเขาไปอีกเหมือนเดิมครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บนี่ไง แล้วก็ทำการเทรดใส่หน้าไปเลยนี่เอ้ยรับแล้ว แล้วก็ทำการกดแบบรวดเร็วครับ ปึ๊บปั๊บเทรดเลย เอ้ยเอางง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 ไหมเดี๋ยวเขาอาจจะคิดว่าแบบเราจะกด cancel เว้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราแจกจริงว่ะ <laughs> งงหรือเปล่าเราไปดูกันนะครับเขาดูท่าทีเป็นไง ดูท่าทีเป็นไงนิ่งนิ่งกิบไม่ไหวติง <laughs> งง <laughs> หรือเขางงหรือเขาจะคิดว่าเราเทรดผิดวะเฮ้ยคนนี้ก็น่าแจกนะเนี่ยแต่ละคนนะครับและตอนนี้นะฮะเราก็ทำการที่จะขับแว้นแจกอย่างต่อเนื่องครับเราไปดูคนต่อไปที่จะดูท่าทางมึนๆนะฮะเราก็จะไล่แจกต่อครับผมตอนนี้การขับเคลื่อนของเรานะฮะเราก็ไปได้ไวมากๆคนนี้ก็ กิดว่ะคนนี้ก็น่าแจกครับ เพราะเขามีตัวแดงที่แบบโคตรตึงหนึ่งตัวครับผม นี่แต่เขาก็มีตัวแดงนะแต่ว่าตัวแดงของเขามันไม่ตึงไงถ้าเปลี่ยนตัวนี้เป็น ยู ดี ซี นะครับมันจะเป็นอะไรที่ ตึงสำหรับเขามากๆนะครับเนี่ยคนไหนวะนี่ไง เทไปเลย เขาจะรับรักผมหรือไม่รับแบบรวดเร็วแล้วก็ปุ๊บ ยู ดี ซี ไปให้เขาครับ เฮ้ยงง งงหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าแบบผมแบบ ไม่ให้จริงนะครับเอ้ยเป็นไง แต่ผมงงให้จริงให้จริงไม่ติงนังนะเนี่ยการขับเคลื่อนด้วยพลังตูดของผมก็แว้นต่อไปครับเพื่อจะหาคนที่ จะได้รับตัว <laughs> ติดเสาอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้แว้นติดเสาตลอดเลยให้ตายเถอะ เอาแหละครับเราก็เจอแล้วแต่เขามีตัวละครสุดตึงอยู่นั่นนะดิ นั่นคือซีเนเตอร์นะฮะเขาก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมก็เลยทำการที่จะแว้นหาบุคคลที่เราจะทำการแจก แบบต่อเนื่องให้คนนี้ว่าไงเฮ้ยคนนี้จะไปลงอินอินโหมดแต่เขาไม่มีตัวดีรีบเลยรีบ trade ให้กับเขารีบ trade เดี๋ยวคนไหนวะเฮ้ยดูหน้าตาใส่ผ้าพันคอคนนี้คนนี้อืมเดี๋ยวจะพึ่ง warp พ่อหนุ่มอย่าพึ่ง warp ผมก็ใส่ไปแบบรวดเร็วปุ๊บปั๊บเฮ้ยแต่เขาใส่ตัวนี้มาเอาไม่เอาดิไม่เอาดิไม่ได้ไม่ได้เอ้ยกิดอย่างนี้ไม่ได้เราต้องใส่เพิ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาตัวนี้ไปด้วย แล้วก็ให้ไปเลย เอาเอาตัวนี้มาทำไมเอาตัวนี้ไปด้วยนี่เอาเอาพร้อมลงบอร์ดใส่หมด <laughs> พร้อมไต่บอร์ดเลย <laughs> ครบเซต เอ้โคตรตึงดูครับสองตัวนี้เขาก็ทำการที่จะยิ้มปีแล้วดูเขาจะเปลี่ยนเซตไหม ไอ้สิบสองวิเขาวิ่งเปลี่ยนเซตไหมเฮ้ยยังว่ะยังไม่เปลี่ยนเซตว่ะ <laughs> เฮ้ยใส่แล้วใส่ ยู ดี ซี ไง ใส่ ยู ดี ซี ไปแล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเซตไหมเออ ไอ้แล้วตัวสุดท้ายมันอะไรวะนะ เฮ้ยเอาออกดิพี่เอาเอาโล่มาใส่แทนก็ได้เนี่ยว่าทำไมเนี่ย และตอนนี้ผมก็เลยทำการที่จะหาคนแจกต่อแบบคนที่ขยันแล่นแต่ไม่มีตัวโหดสักทีอะครับน้องนั้นกับคนนี้ครับผมเขาจะไล่ลักลับพ่องหรือเปล่ามาแล้วและผมก็ทำการใส่จุดๆสองตัวไปครับเมื่อกี้เพิ่งได้มานี่หว่าเหมือนแลกมานะครับและเขาก็ทำการ งงๆครับอยู่ดีๆก็ได้จุดแดงถึงสองตัวกันเลยทีเดียว ว้าว โคตรตึงและปฏิกิริยาเขาเราก็ไม่รู้ครับแต่นี่คือการไล่หาเทรดต่อไปเฮ้ย พ่อหนุ่มน้อยคนนี้นี่มันไม่ใช่หนุ่มน้อยนี่มันหนุ่มใหญ่นะครับดูหน้าตาเขาแบบ จิ้มลิ้มพอสมควรนะครับนี่มีกระพริบตาด้วยนะ <laughs> แล้วก็ทำการที่จะพิมพ์ชื่อเขาลงไปฮะ จ๊ะเอ๋ไม่คนไหนว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่าน่าจะคนนี้นะครับเดี๋ยวไปพิมพ์ชื่อผิด <laughs> นี่ไง <laughs> มาแล้วครับท่านผู้ชมครับกับบุคคลคนนี้เนี่ยใส่เป็นสองตัวแล้วกดไปเลยเอ้างงมาดูปฏิกิริยาเขากันครับ โอ้ what the นี่คืออะไร ดับเบิลยู ที เอฟ นี่คือ what the fuck เหรอไม่ใช่ ดับเบิลยู ที เอฟ ดับเบิลยู ที เอฟ ครับดูปฏิกิริยาครับ เฮ้ยเอาไปเด้อไปเด้อโอ้โอ้เอาไปเด้อไปเด้อ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆก็อะไรอะ อะไรอะได้ฟรีอะไรอะงง อะไรอะ ปฏิกิริยา โอ เอ็ม จี เฮ้ยต่อฮะ อยู่ดีก็ได้แดงครับผมผมก็เลยทำการที่จะแว้นรถต่อไปเฮ้ยขับดีๆหน่อยเฮ้ยอันนั้นสองคน <laughs> ทำอะไรอยู่วะน่ะ เราก็เจอบุคคลครับซานต้าเหรอนี่มันซานตาคลอสใช่ไหมเนี่ย ซานตาคลอสเว้ยมันมีตัวดีเล่นเลย ซานตาคลอสหยุดก่อนจอดรถเดี๋ยวนี้เอาละครับเป็นคนที่น่าจะเป็นคนเกาหลีป่ะวะภาษาเฮ้ย trade ไม่ติดซะด้วยไม่เปิด ไม่เปิด trade อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำการที่จะแว่นหาซานตาคลอสคนนั้น ที่ผมจะแจกเขาให้ได้พวกเขาคือซานตาคลอสเออมันเกี่ยวไหมเนี่ย ยังไปไหนแล้ววะ มองมุมสูงหายไปไหนละนู่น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 เจอแล้วเราก็ทำการขับแว้นไปหาซานตาคลอสเพื่อทำการแจกให้กับเขาครับ แต่เราไม่สามารถพิมพ์ได้ดิมันคือกฎของเรานะครับและเขาไม่เปิด trade ซะด้วย <laughs> ให้เปิด trade หน่อยพ่อหนุ่ม ผมโดนซานต้าเปิด trade เดี๋ยวนี้ เอ้ยไปไหนเนี่ยซานต้าเปิด trade หน่อยซานต้า ซานต้าเอ้ยแอนแอน ขับรถตาม เบรกจะแตกแล้วซานต้าจะไปไหนเนี่ยให้ตายเถอะ trade ก็ไม่ติดสักทีเฮ้ยหยุดวิ่งแล้วมาเปิด trade ก่อนซานต้า แล้วตอนนี้ ผมก็ทำการ ที่จะแว้นตามซานต้าตัวน้อยครับเฮ้ยเลี้ยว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 งงเขาก็คงงงอ่ะมันตามอะไรกันเป็นกระบวนเลยวะเนี่ย <laughs> ซานต้าหยุดก่อ ตอนนี้ครับผมก็ทำการด้วยพลังขับเคลื่อนของตูดครับทำการไล่ตามซานต้าฮะเฮ้ยมันก็ไวเหลือเกิน <laughs> ขับรถตามไม่ทัน เข้าโค้งเข้าโค้งเหยียบเหยียบเหยียบ เฮ้ยใครทันละใครทันละ เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยว ซานต้าบอกอะไรกันป้าไอ้ผู้คนคนนี้มันอะไรกันมาตามกูทำไมเนี่ยซานต้าครับผู้หันกลับมามองแล้วก็แว้นต่อไปแบบต่อเนื่องซานต้าหยุดก่อน ซานต้าก็ยังไม่เปิดเทรดครับยังแว้นต่อเนื่องฮะ ซานต้า ซานต้าหยุดเดี๋ยวนี้อ่าเราตามเป็นขบวน นี่ก็เวียงไปคิดชีวิตเลยโอ้จุกจุกยังไม่ได้เล่นวิ่งไล่จับนะเว้ยเฮ้ยแล้วก็วิ่งตามต่อไปแบบต่อเนื่องเอ๊ะมันเสียเวลาชีวิตก็จะแม้ซานต้าเบรกแล้วมาเปิดเทรดเดี๋ยวนี้ซานต้า เราแค่อยากแจกนายเฉยๆอะเพื่อน เรารู้ว่านายแจกคนมาเยอะแล้วซานต้า เกี่ยวไหมเนี่ย เฮ้ยเบรกจะแตกแล้วมันจะหมดแล้วเอ้ยเร็วๆซานต้าก็ไม่หยุดสักทีครับผม เขาจะวิ่งไปจนกว่าชีวิตเขาจะหาไม่ เฮ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย แจกคนอื่นก็ได้ ซานต้างง เราก็หาคนแจกต่อไปครับนี่ละกันนี่ก็ใส่หมวกซานตาคลอสเหมือนกันนะมันน่าจะแทนกันได้นะแล้วก็ทำการ ที่จะเทรดหาตัวละครตัวนี้อ่ะไม่ไม่เปิดดีละ ทำไมกันเนี่ยทำไมไม่เปิดเทรดกันนะ แล้วก็ หาคน รับแทนซานต้าแล้วกันนะฮะ งงเหมือนกันตอนนี้ เหนื่อยแล้วน้ำมันหมดนะ คนนี้แล้วกันครับคนนี้ก็โอเคนะเพราะว่าเขามีตัวละครที่ค่อนข้างจะสู้ชีวิตครับแต่ซานต้าของเราก็เทรดไม่ติดเหมือนเดิม เอาละครับตอนนี้ฮะ เราก็อยากแตกซานต้านะแต่ว่าเทรดไม่ได้สักคนนะครับตอนนี้ และใส่หมวกซานตาคลอสกันเต็มเลยนะฮะและตอนนี้ เราก็ทำการไลฟ์แจกต่อไปครับ บุคคลคนนี้ก็น่าแจกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขามีตัวละครค่อนข้างเยอะแต่ไม่มีตัวดีเล่นนะฮะไหนดูชื่อดีๆเลยเฮ้ยหายไปไหนเนี่ยคนไหนวะหาไม่เจอ เอ้าซานต้ามาคุกฝูงชนเฉย เอาแหละครับท่านผู้ชมเราก็ทำการแหวนหาบุคคลที่จะได้รับปันสุขต่อไปครับ และผมก็เจอแล้วบุคคลแว่นน้อยนี่ไง และเราก็ทำการเทรดให้เขาไปครับ ไม่รับซะด้วย รับหน่อยเถอะ รับหน่อยเอ้ยไม่รับเหรอเราก็ทำการเทรดต่อเนื่องอ่าจนกว่าเขาจะรับปวดขาแล้วตอนนี้ และปวดขาแบบนี้ เขาก็ งง เฮ้ยรับหน่อย รับเร็ว เฮ้ยตะคริวกินละโอ้ย ขาชา วิ่งจนเหน็บกินเฮ้ยไม่รับอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บขาแล้วฮะอุ้ยรับแล้วเออ โอ้ยชีวิตอุ้ยเดี๋ยวคิวกินขา อุ้ยอุ้ยเจ็บจี๊ดอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ในเกมชีวิตจริงจะคิวกินไอ้บุคคลนี้ก็น่าแจกเหมือนกันครับแต่ว่าเบคอน นะครับผม น่าแจกหรือเปล่านะยังดีกว่านะครับ แจกคนที่แบบตั้งใจเล่นก่อนนะครับ นี่แล้วกันนะฮะนี่ก็ตั้งใจเล่นเหมือนกันนะครับตัวละครค่อนข้างแน่นแต่ ไม่ค่อยมีตัวดีเท่าไหร่นะฮะ มาครับ บุคคลคนนี้ อ้าวใส่มาให้ซะงั้น แต่ไม่ได้จะแลกแต่ตัวนี้คิวกินพูดเยอะไม่ได้โอ้ย ตัวนี้โดนเยอะไปนะเอาออกหน่อยเรียงตัวโอ้ โอ้โอ้งงงง งงอะไรครับจะแจกครับ เฮ้ยทียูอ่ะ แทงยูอ่ะ แทงกิ้วอะไรเงี้ย เออ ทั้งในเกมเลยเนี่ยผมก็ทำการเรียงตัวละครไปครับ อ้าวให้นะเนี่ยเออมันต้องรับง่ายๆอย่างงี้ดิโอ้ขี้เกียจวิ่งตามแล้วเหนื่อยและตอนนี้ครับผมก็ทำการวิ่งมาข้างนอกครับ และก็หาคนที่คู่ควรในการที่จะล็อตหมดคลังครับ เหนื่อยแล้วไอ้ใต้เธอวิ่งหาซานต้าคนเดียวก็เหนื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> จบล็อตจบล็อตไม่ไหวแล้วเออเดี๋ยวผมต้องการแว้นไปด้านบนครับผม เรามาหาคุณที่คู่ควรกับการเหมาคลังไปแล้วกันนะฮะ ไม่ไหวแล้วฮะเหนื่อยจริงๆ ใครใครใครคู่ควรที่จะเหมาคลัง นี่คนนี้คนนี้น่าจะโอเคเราไปหาคนที่แบบกำลังเข้าเล่นดูนะครับ ว่าคนไหนกำลังแบบกำลังเข้าด่านเพื่อทำการเล่นอะไรฮะ เราก็แจกตัวให้เขาไปเลยนะฮะให้เขานั้นไปฟาร์มอย่างสนุกและสุขีต่อไปครับผม และก็เอาตัวละครลาไปใช้ประโยชน์แบบต่อเนื่องฮะ หาแล้วกันแถวนี้มีหรือเปล่าโอ้โห อันนี้ก็ตึงเกินนะฮะแว้นต่อไปโอ้โหอันนี้ก็ตึง โอ้โห ขนาดเบคอนยังตึงอะครับพี่ โอ้ตึงเกิน แล้วก็แว้นต่อไปครับเรามาดูกันว่า เราจะเจอกับบุคคลปริศนาที่โชว์ความตึงของเรา อ่าอ่าอ่า คนนี้ว่าไงคนนี้ ว้าวคนนี้ก็ตึงหรือเปล่า ไม่ตึงอ่ะแจกเลยแล้วกันครับผมจะได้ปิดคลิปแล้วนานเกิน รับหน่อยครับพี่รับแล้วเดี๋ยวก็ต้องการใส่หมดใส่หมดปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดแจกกิกกี้เอากิกกี้ไปให้หมดเลย <laughs> หมดแล้ว เย่โดนทีคิวกินโอ้ดูขาคิวกินเย่เหลือตัวหนึ่งตัวนึงทำไงอ่ะทีเนี้ย อ้าวไม่หมดย่อยเลย ย่อยเอาย่อยตัวนี้ย่อยไม่ได้ <laughs> เย่ หมดแล้วยูฮู อ้าวยังยังอยู่ยังอยู่ยังไม่หมดย่อยย่อย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเย้ หมดแล้ว <laughs> ใช่ยังไง สายดวงแล้วแล้วก็ก็มาที่ Jinkung ช็อปร้านของกับผมเองครับนี่คือร้านที่สุ่มตัวละครอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะไม่มีการซื้อสดนะครับผมลุ้นดวงอย่างเดียวสดๆนะฮะตอนนี้ก็สองเกมครับ Allstar กับอ่า Toilet Tower Defense นะฮะก็จะมีการันตีเกลือทุกยี่สิบรอบการสุ่มนะครับผมถ้าใครสุ่มยี่สิบรอบแล้วไม่ออกเนี่ยกรุณาเอาตีเออไม่ใช่กรุณามารับของฟรีที่ ร้านได้เลยนะครับไม่ใช่ร้านดีเหมยร้าน Jinkung นะครับติดต่อทาง เฟซบุ๊ค ได้เลย